ช่วงนี้นะคะกลับเข้ามาแนะนำนะคะแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยทำให้เราได้รู้จักกับถั่งเช่าได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะท่านแรกนะคะท่านอาจารย์วิโรจน์ ตั้งวาณิชย์ค่ะวันนี้มากับผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรจีนและการฝังเข็มนะคะคุณโบทิยารัตนคงทนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ฮาวนี่ฮาว
สบายดีนะคะท่านอาจารย์
ก็69แล้วก็ต้องได้อย่างนี้
ไม่บอกอายุนี่ไม่รู้เลยคุณโบเป็นยังไงคะสบายดีไหมคะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยแต่ขออนุญาตเรียกท่านอาจารย์แล้วก็คุณโบนะคะสอบถามคุณโบกันก่อนดีกว่าในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรจีนแล้วก็การฝังเข็มแต่อยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำความรู้จักนิดนึงถั่งเช่าคืออะไรคะ
ถั่งเช่าเนี่ยจัดเป็น1 ใน 3ของสุดยอดยาสมุนไพรจีนนะคะ ภาษาจีนเขาจะเรียกว่าจงเย่าซานเป่า ตรงนี้เนี่ยมันจะมี3ตัวก็คือจะมีถั่งเช่าค่ะ มีโสมแล้วก็มีเขากวางอ่อน
สมนี่คือสมอะไรเอ่ยสม
โสมของจีนนะคะ
อ๋อสมจีน
ใช่
อ๋อแล้วก็เขากวางนี่เขาบอกว่าเหมือน
เขากวางอ่อนด้วยนะต้องอ่อนนะ
ใช่
อันนี้ก็จะมี3อย่างคราวนี้แต่ถามนิดนึงค่ะว่าในประเทศไทยเนี่ยถั่งเช่าถือว่าได้รับความนิยมมากน้อยขนาดไหนคะ
คือในปัจจุบันเนี่ยผู้คนให้ความสนใจด้านสุขภาพมากขึ้นนะคะแล้วคนก็หันมารับประทานสมุนไพรเพื่อบำรุงสุขภาพในถั่งเช่าเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นตัวที่สามารถช่วยในเรื่องของการบำรุงแล้วก็รักษาร่างกายได้ด้วยสามารถรับประทานได้ทั้งครอบครัว
แล้วก็เมื่อกี้อ่ะไม่ใช่ว่าเฉพาะประเทศไทยต้องถามว่าทั้งโลก
อ๋อ
ตอนนี้คนทั้งโลกตื่นตัวนะครับท่านผู้ชมตื่นตัวที่ลุกขึ้นมากินถั่งเช่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยคนไทยอ่ะช้าไปแล้ว
อ่ะบอกว่าไม่เป็นไร
ที่ยุโรป
ช้าแต่ก็ยังทัน
อเมริกาเขาล่วงหน้าไปแล้วเนาะใช่ไหมคุณโบเขาล่วงหน้าเราไปแล้ว
อย่างนี้ต้องถามว่าฮอตฮิตที่สุดนี่น่าจะในจีนไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
คือในอดีตเนี่ยสมัยราชวงศ์ชิงเลยค่ะ รู้จักเฉียนหลงฮ่องเต้ไหมคะเฉียนหลงฮ่องเต้เนี่ยเขามีอาการปวดศีรษะแล้วก็ปวดเอวซึ่งสามารถรักษายังไงก็รักษาไม่หายทานยาเราไม่ได้เลยจนกระทั่งเขาก็ตามหาหมอเพื่อมารักษาเขาปรากฏว่ามีหมอจีนเข้าไปรักษาแล้วก็ทำการแมะชีพจรแล้วก็จ่ายยาจีนให้หลังจากฮ่องเต้คนนี้รับประทานยาเข้าไปแล้วกลับพบว่าอาการเวียนศีรษะอาการปวดหลังปวดเอวที่เคยมีมาหายไปและนอกจากนี้เนี่ยยังกลับรู้สึกว่าร่างกายกระฉับกระเฉงมีกำลังวังชามีสมรรถภาพที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นเขาก็ตื่นเต้นมากว่าทำไมหมอจีนเนี่ยถึงจ่ายยาตัวนี้ออกมาให้เขาก็สอบถามไปว่ายาตัวนี้คือยาอะไรที่เขาจ่ายมาหมอท่านนั้นก็คือตอบไปประมาณว่าจริงๆแล้วมันคือยาบำรุงร่างกายธรรมดาเพียงแต่ว่ามียาสำคัญตัวหนึ่งก็คือถั่งเช่านั่นเอง หลังจากเรื่องราวอาการประชวรของกษัตริย์ฮ่องเต้องค์เนี้ย ทราบข่าวไปถึงคนทั่วๆไปทำให้ทุกคนเนี่ยแห่กันมานิยมรับประทานถั่งเช่าเพื่อบำรุงสุขภาพ
อุ้ยและสมัยก่อนเขาให้ตื่นตัวยังไงนะก็ต้องมีอันจะกินนะ
ใช่
ต้องเป็นผู้ร่างมากมีไม่ใช่อีแจ๋วชาวบ้านธรรมดาไม่ได้เพราะท่านผู้ชมแพงเหลือเกินหายากเหลือเกินและกรรมวิธีในการตุ๋นก็ยากเหลือเกินใช่ไหมฮะคุณโบ
หายากมากค่ะ
อยากทราบว่าท่านอาจารย์สนใจ แล้วก็เลือกที่จะศึกษาในเรื่องของถั่งเช่าด้วย เพราะอะไรคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่อาจารย์รุ่นเกิดมาก็ได้ยินคำคำนี้เลยนะถั่งเช่าอยู่คู่กับคนจีนมาเป็นพันพันปีทีเดียวนะครับตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยมันมีเหตุที่ทำให้อาจารย์รุ่นเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาแล้วมาสนใจถั่งเช่าถึงกับว่าจะต้อง ลงทุนศึกษาเลยนะเพราะมันเกี่ยวกับชีวิตของฉันเลยอะ
เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
เกิดขึ้นเรื่องสุขภาพไง
อืม
เพราะเมื่อกี้หนูก็จั่วหัวมาแล้วใช่ไหมว่าสุขภาพเนี่ยมันจะเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศแต่ของอาจารย์รุ่นมากกว่าลมฟ้าอากาศนะ
ค่ะ
เพราะคนเราเนี่ยมักจะละเลยที่จะใส่ใจตัวเองจริงป่ะหนูลูกวันทั้งวันแล้วก็ วิ่งแต่หา
ทุกวันแล้วก็อาจจะมารีบ
สตุ้งสตังรีบไปหาสตังแล้วก็สตังนี่เป็นมาตรฐานเป็นมาตรวัดของความสำเร็จของเกียรติของอะไรสารพัดสารเพใช่ปะลืมไปเลยว่าต่อให้มีสตังแล้วสุขภาพไม่ดีมันก็
มันก็ไม่ได้ก็สตังค์ที่หามาก็มาดูแลสุขภาพอีกทีหนึ่ง
ถ้าหาตังเปล่าจริงป่ะฮะ
จริงค่ะ
แทนว่าหาตังแล้วไปเสพสุขอย่างอื่นใช่ไหมครับเพราะอยู่ดีๆเนี่ยเรื่องคือตอนที่อายุ65ก็หมุนกลับไปใช่ไหมหมุนกลับมามัน4 ปีที่แล้ว65เนี่ยเกิดเหตุเฮ้ยปกตินี่อาจารย์ว่าเป็นคนที่ทำงานดีสุขภาพดีโน่นนั่นนี่อยู่ดีๆก็นอนไม่หลับก่อน พอนอนไม่หลับเสร็จปั๊บนี่หนูตายคนเรานอนไม่หลับมันก็ไม่ fresh แล้วใช่ไหม
ใช่
พอไม่ fresh ก็เอ๊ะมันก็สะสมสะสมพอสะสมมากๆเข้าก็อุ้ยไม่ไหวละเราก็เกิดความอ่อนแอละอ่อนแอถึงขนาดไหนถึงขนาดนั้นก็สะบัดร้อนสะบัดหนาวแค่ฟ้าร้องเนี่ยเราก็ทำท่าจะเป็นไข้ละแล้วอ่ะอยู่ดีๆก็ ปวดแขนปวดขาละมันเป็นอะไรแล้วมากๆเข้า ถึงกับว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับละคราวนี้คำว่ากินไม่ได้ก็คือท่านเป็นนักกินขับรถไป100 กิโลไปกินฉันยังขับไปแต่นี่แบบปากเฟื่อนปากขมมาก
คือมันไม่อยากทานอะไรเลย
ปากมันเฟื่อนไปเลยกินอะไรก็ไม่อร่อยมันไม่มี appetite ไม่มีความเจริญอาหารมันไม่มีเลยว่ะคราวนี้ก็
ไว้มีความสุข
นอนไม่หลับกินไม่ได้แล้วก็แรงก็ไม่มีละจะไปไหนมาไหนก็ไม่กล้าไปละจะซื้อโจ๊กปากซอยต้องให้หลานไปซื้ออย่างเงี้ย
อืมไม่อยากออกไปข้างนอกเลย
จนกระทั่ง เราก็ซูบซีบลงซูบซีบลงไม่กล้าเดินไปข้างนอกหนูลูกแล้วเราเป็นถึงไหนตกหัวล้มข้างแตก เนี่ยหัวล้างข้างแตกทำไงดีใช่ไหมฮะปอติ๊กตึงมาช่วยไม่ทัน พอเสร็จปุ๊บเนี่ยหลานก็เห็นว่าไม่ได้ละเราซูบซีบมากหลานก็ปาตัวเลยบังคับเลยเนาะแบบหิ้วปีกขึ้นรถแล้วก็ไปหาหมอเลยพอถึงมือหมอเสร็จปุ๊บหมอก็จับเช็คทุกสิ่งทุกอย่างปกติหมด ความดันเอ่ยไขมันเอ่ยน้ำตาลเอ่ยปกติหมดว่าแต่เป็นอะไรหมอก็เคาะทันทีอาจารย์วิโรจน์ครับอาจารย์เป็นเข้าวัยทองแล้วท่านพูดอย่างนี้เลยไอ้เรียนไหมครับวัยทองนี่มันไม่ใช่เป็นโรคนะ
ค่ะ
มันไม่จำแบบว่าจะต้องมากินยาโน่นนั่นนี่มากินยาปฏิชีวนะสารอะไรไม่มี เราไม่มีเสร็จปุ๊บหมอก็สั่งเลยว่าต้องดูแลตัวเองเนาะต้องพักผ่อนให้เยอะๆแล้วก็จะต้องออกกำลังกายด้วยนะครับและที่สำคัญคืออย่าป่วย
ค่ะ
สมมติเป็นไข้หวัดเนี่ยนะเราจะเป็น2เท่า3เท่ากับคนอื่นเพราะว่าของเราถอยแล้วไง
อืมเราอ่อนแก่กว่าอ่อนแอกว่าเนาะ
ร่างกายเรา ร่างกายเราถอยแล้วอวัยวะเราก็ถอยแล้วเราก็ไม่มีแรงจะไปสู้กับโรคแล้วต้องระวังตัวมากที่สุดเพราะเราต้องระวังตัวเนี่ยกว่าคนอื่นเนี่ยไม่รู้กี่เท่าเราก็เชื่อหมออุ้ยเก็บตัวอยู่ที่บ้านคราวนี้ไปละ ยิ่งเก็บตัวนี่ทำไมท้องอืดแล้วสิคราวนี้
อ๋อไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกาย
ยิ่งกินไม่ลงไปใหญ่โน่นนั่นนี่อุ้ยตายแล้วถึงกับ มากมายก่ายกองแล้วทำยังไงเดี๋ยวแล้วใครจะมาดูแลเราอะเนาะเราจะต้องไปแบบอยู่สถาน พวก รับฝากคนแก่อย่างนั้นหรอ <laughs> เราก็ไม่ไหวนะเราไม่เอาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำไงดีคือต้องกู้ตัวเองขึ้นมาเพราะหลานเรามีแต่หลานเราไม่มีลูก เพราะเราไม่ได้เบ่งไม่ได้ออกนะฮะเราไม่มีลูกเบ่งออกมาใช่ไหมฮะเอามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ๊ะเราเริ่มไปหาความรู้แล้วความรู้อยู่ที่ไหนเนาะก็ความรู้ในตัวเราไงท่านผู้ชมลืมไปว่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยอยู่กับเรื่องจีนมาตลอดชีวิตจริงไหมหนูตาย
จริงค่ะ
นั่นแหละก็ต้องเปิดตำราจีนเลยแล้วก็อ่านออกอะไรออกใช่ไหมแล้วก็เอาอ่านเลยอ่านตั้งแต่โบราณกาลลงมา ก็โบ๊ะเชะก็หยิบหนึ่งตัวขึ้นมาเลยในนั้นก็คือถั่งเช่านี่แหละ
อืมอันนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอาจารย์
นั่นแหละ อาจารย์วิโรจน์ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหมก็ใช้เลยพอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ไม่นานเลยนะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะอาจารย์
มันไม่นานเลยนะไม่ต้องเป็นเดือนๆไม่ใช่นะเป็นแค่อาทิตย์เองก็เริ่มจากนอนหลับละพอคนเรานอนหลับเสร็จปุ๊บมันก็ fresh ละพอ fresh เสร็จปุ๊บ กินอะไรก็เริ่มอร่อยแล้วเริ่มจะมีแรงละเริ่มที่จะเดินออกไปที่ปากซอยได้แล้วโอ๊ยเดินปากซอยได้แล้วนี่แล้วก็เริ่มขับรถแล้วสิทำใจกล้าๆแล้วขับรถขับรถเสร็จปุ๊บคราวนี้ไปเลยไปเมืองจีนเลยก็รับงานไปเมืองจีนไปทำทัวร์เดิน10 กิโลกลับมา
ค่ะ
เนาะพอเสร็จแล้วเนี่ยถ่ายละครทั้งเรื่องเลยเนาะก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าเป็นอะไรไปอ่อนแอลงไปไม่ต้องท้อแท้ไม่ต้องซึมเศร้าก็ดูอาจารย์วิโรจน์สิ65แล้วตอนนั้นนะก็ยังกลับมาได้ I am back <laughs> ก็ยังกลับมาได้ด้วยถั่งเช่านี่แหละเนาะพออาจารย์วิโรจน์เนี่ยดีขึ้นมาใช่ไหมท่านผู้ชมก็เลยถือโอกาสเนี่ยไปแนะนำเพื่อนๆที่อยู่ในวัยเดียวกันโดยเฉพาะพวกที่มีปัญหานะครับเรื่อง น้ำตาลเอ่ยมีเรื่องไขมันเอ่ยเรื่องความดันเอ่ยซึ่งเขาเอาไปใช้แล้วเขาก็ได้ผลเขาก็กลับมาขอบคุณนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังได้ออกไปแนะนำให้กับคน รอบนอกอีกนะครับซึ่งเขาก็ได้ผลเหมือนกัน
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงนี้ค่ะและมีแขกรับเชิญเพิ่มอีกท่านหนึ่งนะคะต้อนรับคุณรังสรรค์เหลงสิรินะคะสวัสดีค่ะ ต่ายสอบถามก่อนเลยดีกว่า คุณรังสรรค์นะคะ อยากจะให้เล่าปัญหานะคะของโรคหรือว่าสุขภาพที่เป็นอยู่เป็นอะไรบ้างคะก่อนหน้านี้
ผมเป็นความดันกับเบาหวานมานานมากแล้วครับเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ อาการของมันก็คือควบคุมไม่อยู่เลย เวลาน้ำตาลมันสวิงลงเนี่ย เราก็จะเกิดอาการเหมือนคนจะเป็นลม
อื
มือไม้จะสั่นเหงื่อจะออกเหมือนกับต้องหาอะไรทานที่หวานๆพอทานเข้าไปก็รู้สึกดีขึ้นแต่เวลาที่น้ำตาลขึ้นสวิงขึ้นมากๆเนี่ย
ม ค่ะ
เราจะรู้สึกมึนหัวอยากจะนอนอย่างเดียว
อืม
เวลาเหมือนกับคนขี้เกียจเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรเลย และยิ่งตอนกลางคืนนะฮะตอนนอนเนี่ย ตื่น ปัสสาวะบ่อยมาก
อืม
วันหนึ่ง3-4 ครั้งบางคืนถึง5 ครั้ง
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเนี่ยทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียไม่อยากจะทำอะไรการงานก็รู้สึกว่าท้อถอยไปหมด
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเนาะ
ไม่ได้หลับไม่นอนนะ
นอนนอนไม่อิ่ม
อืม
3-4 ครั้งถึง5
เนาะ
ครั้งนอน
กลางวันก็ยังเวียนหัวมึนหัวด้วยแล้วตอนนั้นแก้ปัญหายังไงอะคะ
ครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมตื่นเช้าขึ้นมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องความดันเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว มันมึนปวดหัวมากแล้วก็ลุกไม่ขึ้นพอลุกไม่ขึ้นเนี่ยก็พยายามที่จะลุกมันจะเซจะล้มภรรยาผมก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าความดันผมสูงมาก อย่าปล่อยให้ความดันสูงแบบนี้บ่อยๆเป็นอันตรายมากจะเกิด
อืม
ก็คือเส้นเลือดในสมองจะแตกได้
อืมอืมอืม
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยหลังจากกลับจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยผมก็ มีญาติมาเยี่ยม พอญาติมาเยี่ยมเสร็จก็แนะนำให้ผมได้รู้จักกับถั่งเช่า พอญาติผมเขาก็เป็นเบาหวานเหมือนกับผมเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่าทานแล้วรู้สึกดีก็เลยลองทานดูผมทานถั่งเช่าแล้วก็ควบคุมอาหารไปด้วย พอทานถั่งเช่าควบคุมอาหารไปด้วยสักระยะหนึ่ง อาการที่มันดีขึ้นได้เด่นชัดเลยก็คือการปัสสาวะตอนกลางคืนเมื่อก่อน 3-4 ครั้งต่อคืน ถึง 5 ครั้งต่อคืน มันลดลงมาเรื่อยๆฮะ จนเหลือขนาดครั้งเดียวตื่นมาครั้งเดียวบางทีก็นอนยันสว่างแล้วก็ตื่น
โอ้ดีจัง
ปัสสาวะ ตอนตื่นเท่านั้นเองทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าสุขภาพก็ดีขึ้น
<laughs> ครับ
อืม
ผมก็เลยทานต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆคนเราเนี่ยถ้าสูงอายุแล้วเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บอาถามหาทุกคนนะครับ อยู่ที่เราจะดูแลรักษามันยังไงเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญที่สุด3อย่างก็คืออย่างที่1ก็คือด้านอาหารการกิน ถ้าเราไม่ทานสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายไม่ทานสิ่งที่มันแสลงต่อโลกเราเนี่ย เราก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยฟื้นฟูได้ดีขึ้นทานอาหารที่ดีๆมีประโยชน์ต่อร่างกายเราก็จะทำให้ร่างกายนี้ฟื้นฟู ได้ดีขึ้นอย่างมากอย่างที่2ก็คือการออกกำลังกาย
อืม
การออกกำลังกายนี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆนะฮะเพราะว่าทำให้เราเนี่ย มันขับของเสีย ในส่วนที่เป็นเหงื่อออกมาหรืออะไรออกมานี่จะทำให้ร่างกายเราสดชื่น
อืม
ออกบ่อยๆออกบ่อยๆแทนที่มันจะรู้สึกเพลียแต่มันจะทำให้เราแข็งแรงขึ้น
อืม
นะฮะและอย่างที่3ก็คือหาอาหารเสริมที่ดีรับประทาน เมื่อมันบวกกัน3อย่างเนี่ยสุขภาพเรามันก็จะดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด
อื
เพราะว่าทุกคนจะต้องเกิดโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะดูแลสุขภาพก็คือ3อย่าง และอย่างที่4ก็คือเรื่องหาหมอ คุณหมอสั่งยามาแบบไหนต้องทานตามที่คุณหมอบอก
อย่าดื้อ
โดยเคร่งครัดครับ แล้วก็หาคุณหมอตามที่คุณหมอนัดอย่างเคร่งครัดด้วยเหมือนกัน เพราะ การรักษาในทางปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการรักษาถึงจะเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ แต่มันเป็นโรคปัจจุบันที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี พอดีขึ้นมาได้เนี่ยร่างกาย ทุกอย่างของเราก็จะดีขึ้น คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลาน สิ่งสำคัญที่สุดถ้าเรารักลูกรักหลาน ต้องไม่ให้ตัวเราเองนี่เป็นภาระของลูกหลาน ต้องดูแลสุขภาพให้ดี
สอบถามคุณโบบ้างดีกว่า สารออกฤทธิ์ที่อยู่ในถั่งเช่าทำความรู้จักกันนิดนึงดีกว่า จะช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงสุขภาพได้ยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆถั่งเช่าเนี่ยค่ะมีรสหวานแล้วก็มีฤทธิ์อุ่นเป็นยาบำรุงร่างกายตัวหนึ่งของจีน ซึ่งตัวถั่งเช่าตัวยาของเขาอะค่ะจะวิ่งไปที่ลมปราณปอดแล้วก็ไตเป็นหลักโดยที่จะบำรุงในเรื่องของปอดอินแล้วก็ไตหยางเหมือนที่อาจารย์บอกว่ามีทั้งอินและหยางถูกไหมคะ
อ๋อที่ปอดเป็นอิน
บำรุงปอดในส่วนของปอดอินของปอดก็คือสารน้ำในปอดแล้วก็เป็นส่วนของไตหยางก็คือส่วนของไต
ไตนี่เป็นอย่างอ๋อ
อยากจะอธิบายให้ฟังว่าปอดอินเนี่ยสารน้ำในปอดคือถ้าสมมติว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงมีสารน้ำในปอดน้อยจะพบภาวะปอดแห้งหลอดลมอักเสบไอเรื้อรังหอบหืดวัณโรคเป็นต้น ส่วนไตหยางคือไตเนี่ยในของจีนจะพูดถึงกระดูกค่ะดังนั้นเนี่ยจะพบในผู้สูงอายุที่มีภาวะปวดกระดูกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าเป็นต้นหูตึงขี้หลงขี้ลืมหรือว่าสมรรถภาพทางเพศลดลงตรงนี้ก็คือจะบำรุงในส่วนของไตหยางได้ด้วย
ก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะอาจารย์วิโรจน์ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาสุขภาพเลย แต่อยากจะบำรุงอาจารย์แนะนำยังไงดีคะ
นะครับอย่าลืมนะครับว่าถั่งเช่าเขาไม่ใช่ยา เขาเป็นสมุนไพรใช่ไหมคุณโบเขาไม่ใช่ยานะเขาเป็นแค่เป็นสมุนไพรซึ่งเข้าไปเนี่ยไปเตรียมร่างกายของเราให้สมดุลเมื่อร่างกายเราสมดุลปุ๊บเราก็จะมีประสิทธิภาพในการรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะเข้ามาจู่โจมเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวตั้งเนิ่นๆนะฮะอย่าให้ช้าไปอย่างท่านผู้ชมเมื่อกี้เล่าเลยใช่ไหมอาจารย์วิโรจน์มาเจอ65ดีนะที่กู้ขึ้นมาทันนะแต่ถ้าไม่ทันเนี่ยป่านนี้ไปแล้วนะอาจจะ <laughs> อย่างถั่งเช่าเนี่ยก็จะช่วย สะสมต้นทุนของสุขภาพเอาไว้
ค่ะ
เนาะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยร่างกายแข็งแรงแล้วพอเราเนี่ยอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราก็จะรับมือกับอะไรอะไรได้มากขึ้นรับมือกับลมฟ้าอากาศได้มากขึ้นรับมือกับโลกร้อนขึ้นได้มากขึ้น เนาะรับมือกับเดี๋ยวเนี้ยเมื่อก่อนเป็นหวัดไม่เคยเราก็ไม่เคยได้ยินนะไอ้หวัดอาการอย่างนี้อย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ หวัดนี่มันน่ากลัวมากสายพันธุ์โน้นสายพันธุ์นี้มาจนน่าตกใจอ่ะจริงไหมฮะ
ค่ะ จริง
เนี่ยอันนี้ต้องรีบเตรียมตัวเลยนะครับอย่างนี้บอกหนูตายกับบอกท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าโดยเฉพาะอากงอาม่าที่บ้านเราป้าป้ามาม่าเขาเนี่ยไม่บอกเราเขาจะเป็นอะไรเขาไม่บอกเขากลัวเราจะเสียสตังค์กลัวเราจะลำบากนะครับ ไม่ต้องให้ท่านบอกเลยเนาะรีบบำรุงท่านให้แข็งแรงไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็อย่านะอย่าให้ว่าท่านเป็นอะไรเยอะๆแล้วเอาสตังค์นั้นไปจ่ายค่าหมอค่าโรงพยาบาลแพงมากนั่นเป็นแสนเป็นล้านเนาะ